ถ้าหายเป็นปกติแล้วสามารถกลับมารับประทานของ ที่เป็นนมเป็นขนมปังได้ไหมคะ ก็เป็นคำถามที่ผมย้อนกลับเมื่อกี้ฮะเราจะทานนมไปเพื่ออะไรกันครับ ถ้าเราทานนมเพื่อต้องการแคลเซียมท่านทราบไหมครับว่าแคลเซียมที่มากที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ใบมะกรูดครับคุณไปซื้อใบมะกรูดในตลาดมา ใบมะกรูดนะฮะสดๆนะฮะมาล้างผ่านโอโซนเพราะว่าพวกนี้มันจะมีพิษนะครับ มียาฆ่าแมลงเยอะหรือล้างผ่านด่างทับทิมเสด็จให้แห้ง เสด็จให้แห้งเสร็จเราตั้งกระทะนะครับกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรนะฮะเปิดไฟอ่อนๆไม่ต้องแรงเกินไป เอาใบมะกรูดไปคั่วในกระทะ คั่วไปคั่วมาคั่วไปคั่วจนกระทั่งมันแห้งครับ แห้งเสร็จเนี่ยเราเอาใบมะกรูดเนี่ยมาโขกให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เอาใบมะกรูดเนี่ย ไอ้ที่โขกแล้วเนี่ยมาคั่วในกระทะอีกรอบให้แห้งคราวนี้ก็ใส่ในกระปุก วางไว้ให้พ้นความชื้นนะครับแค่นี้ เราจะได้ใบมะกรูดซึ่งหอมและอร่อยผมใช้ว่าอร่อยนะครับ ก็เอาใบมะกรูดอันนี้ ตัก1ช้อนโต๊ะนะครับหรือครึ่งช้อนโต๊ะแบ่งเป็น2เวลาก็ได้โรยไปในข้าวโรยไปในอาหารเราก็จะได้แคลเซียมเนี่ยสมบูรณ์แบบ และทราบไหมครับว่าใบมะกรูดเนี่ย มันเป็น ใบไม้ที่มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลย เพราะว่ามันมีกรดอะมิโนครบทุกชนิดอยู่ในตัวมันครับเพราะฉะนั้นหาทานได้เลยนะครับ ทานขนมปังได้ไหม ถ้าสุขภาพดีเนี่ยก็ทานได้ครับแต่อย่าทานเยอะนมผมแนะนำก็ทานได้แต่อย่าทานเยอะ เด็กโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่จะกลับไปกินขนมปังได้อีกเนี่ย มีน้อยครับไอตัวแป้งสาลีเนี่ย มันอยู่ในเครื่องปรุงอาหาร มันอยู่ในทุกๆเมนู ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเกือบ 100% เนี่ยผมใช้ว่าไอ้แป้งสาลีเนี่ยไอ้กลูเตนตัวเนี้ยยังอยู่ในแทบทุกๆอาหารที่ผสมอยู่เยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับจากทางไหนเพราะเราได้รับเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นกลายเหมือนกับว่า ทำให้เราทานไม่ได้อยู่ดีนะครับก็แนะนำว่าก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ทานได้นะคนหายแล้วก็ทานได้นะครับนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ